หน่วยจัดการด้านเด็กและเยาวชนจังหวัดสมุทรปราการลงพื้นที่แหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงโรงเรียนของพ่อค่ะสวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง22ทีวีค่ะเมื่อเวลา9นาฬิกาของวันที่22ธันวาคม2566นายทิติพัทริทธิกิจ โปรเจกต์เมเนเจอร์ Manager, หน่วยจัดการด้านเด็กและเยาวชนจังหวัดสมุทรปราการผู้รับผิดชอบโครงการและทีมพี่เลี้ยงหน่วยจัดการด้านเด็กและเยาวชนจังหวัดสมุทรปราการลงพื้นที่แหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงโรงเรียนของพ่อณนะโรงเรียนรานชประชาสมาสัยในพระบรมราชูปถมัมฝ่ายปฐมถนนสุขสวัสดิ์ตำบลบางจากอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะคะ เพื่อติดตามเสริมพลังให้การปรึกษาแนะแนวกับทีมพี่เลี้ยงและแกนนำเด็กได้เยาวชนจำนวน30คนค่ะโดยมีดรชเนธตีวัจนรัตผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชาสมาศัยในพระบรมราชุปธรรมฝ่ายปฐมและคณะครูนักเรียนให้การต้อนรับนะคะโดยกิจกรรมต่างๆในฐานการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงโรงเรียนของพ่อ ทางโรงเรียนได้ใช้วิธีแบบผสมผสานก็จะมีทั้งเรื่องของการปลูกผักการเลี้ยงไก่ไข่ไก่อารมณ์ดีโดยมีฐานการเรียนรู้จำนวน9ฐานด้วยกันนะคะภายใต้การสนับสนุนจากสำนักง,งานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสอสอสอค่ะ จากการทําแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงโรงเรียนของพ่อผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับโรงเรียนเนี่ยเราแยกออกเป็นหลายๆประเภทด้วยกันประเภทแรกก็คือสิ่งที่สําคัญที่สุดที่เกิดขึ้นกับตัวนักเรียนนักเรียนได้เกิดการเรียนรู้เรามีนักเรียนแกนนําประมาณ50คนต่อปีและขยายผลกับนักเรียนทั้งทั้งโรงเรียนได้เกิดการเรียนรู้ได้เกิดทักษะชีวิตในเรื่องของการ เรียนรู้ในเศรษฐกิจพอเพียงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเลี้ยงไก่ไข่อารมณ์ดีเด็กๆก,ก็จะได้รับรู้ว่าวิธีเลี้ยงไก่ทําอย่างไรให้อาหารตอนไหนให้น้ําตอนไหนเก็บไข่ตอนไหนเช่นเวลาเช้า9ก้าโมงถึงสิบเอมงคึ่งก็ต้องมาเก็บไข่และการดูแลทําอย่างไรนะคะสําหรับการปลูกผักบนกระเบื้อง เด็กก็ได้ได้เทคนิควิธีต่างๆว่าต้นกล้าที่ลงปลูกนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะการทําปุ๋ยหมักซึ่งมีความสําคัญอย่างยิ่งโรงเรนของเราผลิตปุ๋ยแล้วก็ทําปุ๋ยหมักเองทําน้ําหมักชีวภาพเด็กๆได้เกิดการเรียนรู้แล้วก็นําไปต่อยอดให้กับผู้ปกครองที่บ้านนะคะส่วนที่2ที่นีฉันมองว่าสิ่งที่จะได้นั่นก็คือเครือข่ายและชุมชนต่างๆหน่วยงานต่างๆเนี่ยเมื่อเรามีแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงหน่วยงานและชุมชนต่างๆก็เข้ามา ช่วยกันสนับสนุนช่วยกันมาเป็นวิทยากรให้ความรู้นํากิจกรรมต่างๆเข้ามาให้นักเรียนได้เกิดทักษะในการเรียนรู้เช่นการทําเห็ดเช่นการทําน้ําหมักชีวภาพการทําบัญชีสักกรเด็กสามารถจะคำนวณได้นะคะว่าไก่ ประมาณ200ตัวของเราวันหนึ่งออกไข่ได้กี่ฟองและจําหน่ายอย่างไรเด็กก็สามารถที่จะทําบัญชีตรงนั้นได้ประเด็นที่3คุณครูยังคิดว่าคุณครูก็ได้เกิดทักษะในการเรียนรู้ทุกคนทุกวิชาระบูรณาการในการจัดการเรียนการสอนที่จะเป็นผลลัพธ์ให้เกิดขึ้นกับเด็กในทุกรายวิชาได้เรียนรู้ในภาพรวมของหลายๆกิจกรรมที่เกิดขึ้นกับโรงเรียนของเรานั้นยังคิดว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยสามารถที่จะตอบโจทย์ได้ว่า ปัญญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระอ,องค์ท่านที่เราทุกคนน้อมนํามาเป็นศาสตราพรราชาในการดําเนินชีวิตของโรงเรียนราชประชาสมาัยนั้นเนี่ยสามารถที่จะทําให้เราเนี่ยใช้ชีวิตใช้กระบวนการต่างๆเพื่อให้เกิดทักษะในการเรียนรู้ได้ในทุกรูปแบบค่ะ